เป็นคู่จิ้นสถานโลก
โอเค
คู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการเลยค่ะ
คุณเกตวรินทร์ กับใคร
อืม
เจมส์ จิรายุค่ะคือต้องบอกว่า
ฮะเป็นไปได้ยังไง
นี่คือเมื่อวานนี้คือแบบว่าสนั่นโซเชียลในการแชร์มากๆเลยนะคะ คือเป็นคลิปเบื้องหลังของรายการตะลุยกองถ่ายเนี่ยแหละค่ะที่งานคอนเสิร์ตครบรอบ 47 ปีช่อง 3
เอ้ยมันฟุ้งฟิ้งจริงๆ
จริงเขาบอกว่าคือสาววายคือจิ้นมากเลยเพราะว่าจะมีคลิปนี่เห็นไหมคะนอนหนุนกัน
นั่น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 น่ะ
เออ
จับทางคือหยอกล้อพูดคุยกันคือไม่ได้สนใจแต้วหรือว่าณเดชน์ที่อยู่ใกล้ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็บอกว่า นี่แหละค่ะเขาก็บอกว่าเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการนะคะ
หวานไปเอง
นี่เสียงพี่พุดเดิ้ลนะ
คือเขาสนิท
ใจ
ใช่
กันไหมอ่ะจะพี่
นี่เห็นไหม
จะเป็นลม
ช็อตนี้คือน่ารักไงเหมือนจับทางเอ็นดูน้องอะไรแบบเนี้ยค่ะ
สรุปว่าพรุ่งนี้
ไม่แล้วบางเพจเขาไปแซวบอกแต้วกับณเดชน์ก็ให้ความรู้สึกเหมือนแบบยามเมื่อเพื่อนพาแฟนมา
นี่ไงคือก็ไม่ได้สนใจไง
แล้วก็แบบเงาเงานิดนึงอะไรคนข้างๆ
คือเขาก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะมีแฮชแท็กจิราวรินค่ะ คือจิรายุกับวรินทร์
โอ้โหไปกันใหญ่
ก็คือเป็นคู่จิ้นคู่นี้นะคะล่าสุดค่ะครอบครัวบันเทิงของเราบุกไปที่บ้านคุณเกรทเลยสัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงบ้างคุณเกรทบอกว่าค่อนข้างตกใจนะคือไม่คิดว่ากระแสจะแรงขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็แต่จริง ๆ คือรักแล้วก็เอ็นดูสนิทกับน้องอยู่แล้ว และฝากบอกด้วยนะคะสำหรับแฟนคลับเกรทบอยกลอยใจว่าไม่ต้องห่วงนะรักเหมือนเดิมมีเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
ตกใจมากคืองงมากว่าแบบ เฮ้ยทำไมคนชอบเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยน้องมันน่าเอ็นดูครับน่าเอ็นดู ก็เล่นกันแบบนี้อยู่แล้วครับ จริง ๆ แล้วเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงอยากเป็นผมนะสาวๆเห็นแล้วเนี่ย เพราะว่าแบบได้อยู่ใกล้จิรายุขนาดนั้นไอ้เจมส์เป็นคนผมนุ่มมากนะบอกไว้ก่อนเลยครับ ก็ยังยืนยันครับว่าผมก็ยังเป็นผู้ชายอยู่100%แน่นอน เจมส์ด้วย เกรทบอยกอยใจนะครับ ก็กับบอยยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้รักน้อยลง อย่าพูดไปเดี๋ยวเขาคิดกันก็อย่าหึงแล้วกันครับ จริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนกันหมดทุกคน
แหม หลายคนเลยทีเดียวเกรทบอยเกรทเจมส์
โอ้ คือเกรทเขาดูเป็นคนอบอุ่นไงเขาอยู่กับใครเขาก็สนุกสนานแต่ไม่ได้มีอะไรจริงๆค่ะ
ใช่ อืม อืม
แต่ว่าผมเห็นเขาเล่น Twitter กันนะเหมือนเขาตอบกันไปตอบกันมาด้วยเกรทกับเจมส์เนี่ย
ยังไงยังไง หวานหวานเปล่า อ๋อเหรอ
แล้วเกรทเขาก็มาชี้แจงบอกว่าไม่มีอะไรครับน้องชายผมเองอะไรประมาณนั้น
ค่ะ พี่ไก่ก็ติดตามเนาะ
คุณนี่ก็ชอบไป